สวัสดีครับนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนวันนี้วิชาประวัติศาสตร์เราจะมาเรียนกันถึงเรื่องพัฒนาการอาณาจักรอยุธยาในหัวข้อการสถาปนาอาณาจักรอยุธยาเนื้อหาบทเรียนจะเป็นอย่างไรเราไปฟังกันเลยครับ เรามาดูหัวข้อ พัฒนาการอาณาจักรอยุธยาหัวข้อที่หนึ่งการสถาปนาอาณาจักรอยุธยาอาณาจักรอยุธยามีเมืองหลวงคือกรุงศรีอยุธยาพระเจ้าอู่ทองเป็นผู้ก่อตั้งอาณาจักรอยุธยาขึ้นณบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่างบริเวณดังกล่าวเป็นที่ที่ตั้งของแคว้นต่างๆเช่นแคว้นสุพรรณภูมิและแคว้นละโวและทรงสถาปนาอาณาจักรอยุธยาเป็นราชธานีเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ทรงพระราชทานนามพระนครว่ากรุงเทพทวาราวดีศรีอยุธยา และได้เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นปฐมกษัตริย์ต้นราชวงศ์อู่ทองทรงพระนามว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองได้ทรงสร้างเมืองใหม่ขึ้นที่หนองสโหนหรือบึงพระราม โดยก่อนหน้าที่สมเด็จ พระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองจะมาสร้างเมืองใหม่นี้พระองค์ได้ประทับอยู่ที่เมืองอโยธยามีหลักฐานบางชิ้นปรากฏว่าที่พระองค์ต้องทรงย้ายมาจากเมืองอโยธยานั้นอาจเป็นเพราะในเมืองเกิดอหิวาตกโรคระบาดจึงพาไพร่พลอพยพข้ามฝั่งแม่น้ำเพื่อหนีจากโรคระบาดแล้วมาสร้างกรุงศรีอยุธยาแต่มีอีกความเห็นหนึ่งว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง อาจจะทรงอพยพผู้คนมาจากเมืองในแถบสุพรรณบุรี เนื่องจากพระองค์เป็น ราชบุตรเขยของเจ้าเมืองนั้นแต่ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าพระองค์สืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์ใดหรือมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ใด ในภาพก็เป็นภาพจำลองกรุงศรีอยุธยาฝีมือชาวเมืองฮอลันดาในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสาม จากศูนย์ศึกษาประวัติศาสตร์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ต่อไปเรามาดู ลักษณะภูมิประเทศของอาณาจักรอยุธยากันบ้างนะครับว่าเป็นอย่างไร อยุธยาเนี่ยมีลักษณะภูมิประเทศเป็นเกาะ ประกอบด้วยแม่น้ำลำคลองมากมายทำให้มีความเหมาะสมในการเป็นราชธานีเพราะตั้งอยู่ในบริเวณที่ราบลุ่มกว้างใหญ่ มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูกและค้าขายมีแม่น้ำไหลผ่านถึงสามสายคือแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำป่าสัก และแม่น้ำลพบุรี ทำให้สะดวกในการคมนาคม และการติดต่อค้าขายกับชุมชนและเมืองต่างๆได้โดยสะดวก อีกทั้งที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากทะเล ทำให้มีการติดต่อกับเส้นทางการค้านานาชาติได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถใช้แม่น้ำเป็นคูเมืองธรรมชาติ ป้องกันการรุกรานของข้าศึกได้เป็นอย่างดี ประกอบกับบริเวณนี้เป็นชุมชนที่มีกำลังคนและมีความเจริญมาก่อน ทำให้อยุธยาสามารถพัฒนาเป็นอาณาจักรที่รุ่งเรืองได้ในเวลาต่อมา อยุธยาเจริญรุ่งเรืองสืบเนื่องมาเป็น เวลายาวนานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปี โดยมีพระมหากษัตริย์ปกครองทั้งสิ้น สามสิบสาม พระองค์ด้วยกัน ต่อไปเราดูรายนามพระมหากษัตริย์สมัยอยุธยา สามสิบสาม พระองค์ รัชกาลที่หนึ่ง สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือพระเจ้าอู่ทอง ราชวงศ์อู่ทอง ปีที่ขึ้นครองราชย์พุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ไปจนถึงพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ระยะเวลาครองราชย์ ยี่สิบ ปี รัชกาลที่สอง สมเด็จพระราเมศวร อ่า เป็นพระมหากษัตริย์ครั้งที่หนึ่ง ราชวงศ์อู่ทอง อ่า ปีที่ขึ้นครองราชย์พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ไปจนถึงพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ระยะเวลาครองราชย์ไม่ถึงหนึ่งปี รัชกาลที่สาม สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง หรือขุนหลวงพระง่ว ราชวงศ์สุพรรณภูมิ ปีที่ขึ้นครองราชย์พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ไปจนถึงพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ระยะเวลาครองราชย์ สิบแปด ปี รัชกาลที่สี่ สมเด็จพระเจ้าทองลัน หรือเจ้าทองจาง ราชวงศ์สุพรรณภูมิ ปีที่ขึ้นครองราชย์พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ระยะเวลาครองราชย์เจ็ดวัน ต่อไปสมเด็จพระราเมศวรมาเป็นพระมหากษัตริย์ครั้งที่สอง ราชวงศ์อู่ทอง ปีที่ขึ้นครองราชย์ พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ไปจนถึงพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ระยะเวลาครองราชย์เจ็ดปี รัชกาลที่ห้า สมเด็จพระรามราชาธิราช ราชวงศ์สุพรรณภูมิ ปีที่ครองราชย์พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ไปจนถึงพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ระยะเวลาครองราชย์ สิบห้า ปี ต่อไปรัชกาลที่หก สมเด็จพระอินทราชา หรือพระนครินทราธิราช ราชวงศ์สุพรรณภูมิ ปีที่ครองราชย์พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ไปจนถึงพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ระยะเวลาครองราชย์ สิบห้า ปี รัชกาลที่เจ็ด สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง หรือเจ้าสามพระยา ราชวงศ์สุพรรณภูมิ ปีที่ครองราชย์ พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยเก้าสิบเอ็ด ระยะเวลาครองราชย์ ยี่สิบสี่ ปี รัชกาลที่แปด สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ พระมหากษัตริย์นี้ มีบทบาทมากนะครับนักเรียน ราชวงศ์สุพรรณภูมิ ปีที่ขึ้นครองราชย์พุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ไปจนถึงพุทธศักราช สองพันสามสิบเอ็ด ระยะเวลาครองราชย์ สี่สิบ ปี รัชกาลที่เก้า สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สาม ราชวงศ์สุพรรณภูมิ ปีที่ขึ้นครองราชย์พุทธศักราช สองพันสามสิบเอ็ด ไปจนถึงพุทธศักราช สองพันสามสิบสี่ ระยะเวลาครองราชย์ สาม ปีด้วยกัน ต่อไปรัชกาลที่สิบ สมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง หรือพระเชษฐาธิราช ราชวงศ์สุพรรณภูมิ ปีที่ขึ้นครองราชย์พุทธศักราช สองพันสามสิบสี่ ไปจนถึงพุทธศักราช สองพันเจ็ดสิบสอง ระยะเวลาครองราชย์ สามสิบแปด ปี รัชกาลที่สิบเอ็ด สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สี่ หรือหน่อพุทธางกูร ราชวงศ์สุพรรณภูมิ ปีที่ขึ้นครองราชย์พุทธศักราช สองพันเจ็ดสิบสอง ไป จนถึงพุทธศักราช สองพันเจ็ดสิบหก ระยะเวลาครองราชย์ สี่ ปี รัชกาลที่สิบสอง พระรัศดาธิราช ราชวงศ์สุพรรณภูมิ ปีที่ครองราชย์พุทธศักราช สองพันเจ็ดสิบหก ไปจนถึงพุทธศักราช สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ระยะเวลาครองราชย์ ห้า เดือน รัชกาลที่สิบสาม สมเด็จพระไทยราชาธิราช ราชวงศ์สุพรรณภูมิ ปีที่ขึ้นครองราชย์พุทธศักราช สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ไปจนถึงพุทธศักราช สองพันแปดสิบเก้า ระยะเวลาครองราชย์ สิบสาม ปี รัชกาลที่สิบสี่ พระยอดฟ้าหรือพระแก้วฟ้า ราชวงศ์สุพรรณภูมิ ปีที่ขึ้นครองราชย์ พุทธศักราช สองพันแปดสิบเก้า ไปจนถึง พุทธศักราช สองพันเก้าสิบเอ็ด ระยะเวลาครองราชย์ สอง ปี รัชกาลที่สิบห้า สมเด็จพระมหาจักรพรรดิหรือพระเทียนราชา ราชวงศ์สุพรรณภูมิ ปีที่ขึ้นครองราชย์ พุทธศักราช สองพันเก้าสิบเอ็ด ไปจนถึงพุทธศักราช สองพัน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ระยะเวลาครองราชย์ ยี่สิบ ปี รัชกาลที่สิบหก สมเด็จพระมหินทราธิราช ราชวงศ์สุพรรณภูมิ ปีที่ขึ้นครองราชย์ พุทธศักราช พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไปจนถึงพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง ระยะเวลาครองราชย์ หนึ่ง ปี รัชกาลที่สิบเจ็ด สมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช ราชวงศ์สุโขทัย ปีที่ขึ้นครองราชย์ พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง ไปจนถึงพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ระยะเวลาครองราชย์ ยี่สิบเอ็ด ปี รัชกาลที่สิบแปด สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระมหากษัตริย์องค์นี้ก็มีบทบาทสำคัญมากนะครับนักเรียน หรือเราเรียกว่าพระองค์ดำนะครับ ราชวงศ์สุโขทัย ปีที่ครองราชย์พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ไปจนถึงพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ระยะเวลาครองราชย์ สิบห้า ปี ต่อไปรัชกาลที่สิบเก้า สมเด็จพระเอกาทศรส อ่า พระองค์เป็นน้องชายของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือเรียกว่าพระองค์ขาวนะครับนักเรียนอ่าก็ราชวงศ์สุโขทัยปีที่ขึ้นครองราชย์พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ไปจนถึงพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ระยะเวลาครองราชย์ห้าปี ต่อไปรัชกาลที่ยี่สิบ อ่าพระศรีสาวภาคราชวงศ์สุโขทัยปีที่ครองราชย์พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ไปจนถึงพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ระยะเวลาครองราชย์สองเดือน รัชกาลที่ยี่สิบเอ็ด สมเด็จพระเจ้าทรงธรรมราชวงศ์สุโขทัยปีที่ขึ้นครองราชย์พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ไปจนถึงพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ระยะเวลาครองราชย์สิบเจ็ดปี รัชกาลที่ยี่สิบสอง สมเด็จพระเชษฐาธิราช ราชวงศ์สุโขทัยปีที่ขึ้นครองราชย์พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไปจนถึงพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ระยะเวลาครองราชย์หนึ่งปีเจ็ดเดือน รัชกาลที่ยี่สิบสาม พระอาทิตยวงศ์ ราชวงศ์สุโขทัย ปีที่ ขึ้นครองราชย์พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ระยะเวลาครองราชย์สามสิบหกวัน รัชกาลที่ยี่สิบสี่ สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ราชวงศ์ปราสาททอง ปีที่ขึ้นครองราชย์พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ไปจนถึงพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ระยะเวลาครองราชย์ ยี่สิบห้า ปี รัชกาลที่ยี่สิบห้า สมเด็จเจ้าฟ้าชัย ราชวงศ์ปราสาททอง ปีที่ขึ้นครองราชย์พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ระยะเวลาครองราชย์ เก้า เดือน รัชกาลที่ยี่สิบหก สมเด็จพระศรีสุธรรมราชา ราชวงศ์ปราสาททอง ปีที่ขึ้นครองราชย์พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ระยะเวลาครองราชย์ สอง เดือน สิบเจ็ด วัน รัชกาลที่ยี่สิบเจ็ด สมเด็จพระนารายณ์มหาราช อ่า พระมหากษัตริย์องค์นี้ก็มีบทบาทสำคัญมากนะครับนักเรียน อ่า อยู่ราชวงศ์ปราสาททอง ปีที่ครองราชย์พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ไปจนถึงพุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ระยะเวลาครองราชย์ สามสิบสอง ปี รัชกาลที่ยี่สิบแปด สมเด็จพระเพทราชา ราชวงศ์บ้านภูหลวง ปีที่ขึ้นครองราชย์พุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ไปจนถึงพุทธศักราช สองพันสองร้อยสี่สิบหก ระยะเวลาครองราชย์ สิบห้า ปี รัชกาลที่ยี่สิบเก้า สมเด็จพระสันเพชรที่แปด หรือพระเจ้าเสือ ราชวงศ์บ้านภูหลวง ปีที่ขึ้นครองราชย์พุทธศักราช สองพันสองร้อยสี่สิบหก ไปจนถึงพุทธศักราช สองพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ระยะเวลาครองราชย์ ห้า ปี รัชกาลที่สามสิบ สมเด็จพระสันเพชรที่เก้าหรือพระเจ้าท้ายสระราชวงศ์บ้านพลูหลวงปีที่ขึ้นครองราชย์ พุทธศักราช สองพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ไปจนถึงพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ระยะเวลาครองราชย์ ยี่สิบสี่ ปี รัชกาลที่สามสิบเอ็ด สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศราชวงศ์บ้านพลูหลวงปีที่ขึ้นครองราชย์ พุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ไปจนถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยเอ็ด ระยะเวลาครองราชย์ ยี่สิบหก ปี รัชกาลที่สามสิบสอง สมเด็จพระเจ้าอุทุมพรราชวงศ์บ้านพลูหลวงปีที่ขึ้นครองราชย์พุทธศักราช สองพันสามร้อยเอ็ด ระยะเวลาครองราชย์สองเดือน รัชกาลที่สามสิบสาม ทรงพระนามว่าสมเด็จพระที่นั่งสุริยัตอมรินทร์หรือพระเจ้าเอกทัตราชวงศ์บ้านพลูหลวงปีที่ขึ้นครองราชย์พุทธศักราช สองพันสามร้อยเอ็ด ไปจนถึงพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ระยะเวลาครองราชย์เก้าปีด้วยกัน ต่อไปเรามาดูในรัชกาลสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งหรือขุนหลวงพระง่วเนี่ย พระองค์ขยายอำนาจไปยังดินแดนทางตอนเหนือซึ่งอยู่ในเขตอิทธิพลของอาณาจักรสุโขทัยจนกระทั่งถึงรัชกาลสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงผนวก อาณาจักรสุโขทัยเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยา ในรัชกาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอาณาจักรอยุธยาเนี่ยมีอาณาเขตกว้าง ครอบคลุมดินแดนต่างๆสรุปได้ดังนี้ทางเหนือ ขยายดินแดนไปจนถึงอาณาจักรล้านนาทางตะวันออกขยายดินแดนไปจนถึงดินแดนลาวและกัมพูชา ทางตะวันตกขยายดินแดนไปจนถึงดินแดนมอญทางใต้ขยายดินแดนไปจนถึงดินแดนชายฝั่งทะเลจนถึงปัตตานี การขยายอำนาจไปยังหัวเมืองต่างๆอย่างกว้างขวางทำให้กรุงศรีอยุธยาเนี่ยมีความมั่นคงและมั่งคั่งมากขึ้น ต่อไปเรามาดูปัจจัยนะครับที่มีผลต่อการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัย อ่าหนึ่งเป็นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูก สองสะดวกแก่การคมนาคมเพราะตั้งอยู่ในเส้นทางค้าขาย สามมีความเหมาะสมด้านยุทธศาสตร์ สี่อาณาจักรสุโขทัยเสื่อมอำนาจและอาณาจักรของ พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดสวรรคต ห้าพระมหากษัตริย์มีพระปรีชาสามารถและมีกองกำลังทหารที่ดี หก กรุงศรีอยุธยามีทรัพยากรมาก อ่า เช่นป่าไม้ สัตว์ป่า แร่ธาตุ และแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ เจ็ด เมืองสุพรรณบุรี เมืองละโว ร่วมมือสนับสนุนรวมกันเป็นอาณาจักรที่มีอำนาจเข้มแข็งได้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียน หลังจากที่ฟังเรื่อง พัฒนาการ อาณาจักรอยุธยาในหัวข้อการสถาปนาอาณาจักรอยุธยาไปแล้ว นักเรียนคงพอจะเข้าใจกันนะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจ ไปชมคลิปการสอนย้อนหลังได้ วันนี้คุณครูบุญชัยก็ขอจบคลิปการสอนไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในการสอนครั้งหน้า สวัสดีครับ